สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักของนุ่นทุกคนนะคะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นคุยกับคนอื่นนอกจากฉันไหมนะคะ เขาคนนั้นคุยกับคนอื่นนอกจากฉันไหมนะคะ ก็นะคะคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปนะคะ แล้วก็ใครที่มาเห็นคลิปนี้แสดงว่าคุณมีพลังงานดึงดูดนะ ก่อนอื่นมีเสียงพัดลมเข้าไปไหมคะ ถ้ามีเสียงพัดลมเข้าไปนุ่นต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะด้วยว่าคือมันร้อนนะแล้วยุงมันเยอะอะค่ะ ถ้าไม่เปิดเนี่ยสงสัยจะแบบโดนยุงกัด <laughs> ตั้งแต่ท้ายคลิปยันตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปน่าจะไม่ไหวนะคะ เพราะว่าวันนี้ยุงเยอะมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆตั้งสมาธิก่อนนะคะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะ หรือจะดูรายละเอียดใต้คลิปก็ได้นะคะ ใครที่ต้องการสมัครสมาชิกช่องนะคะ จะมีตั้งแต่ ห้าสิบ แปดสิบ และหนึ่งร้อยนะคะ เป็นการสนับสนุนช่องเนาะ เอ่อหรือใครจะดูสนับสนุนช่องด้วยการดูโฆษณานะคะ เราไม่กดข้าม แล้วแต่คนนะคะ นุ่นก็ไม่ได้บังคับนะคะ ก็เป็นการช่วยสนับสนุนช่องอย่างทางเอ่อวิธีหนึ่งนะคะ อ่ะเดี๋ยวนุ่นจะเริ่มเลยนะคะ เพื่อนๆ ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะ นุ่นขอเช็คพลังงานของเขาก่อนนะ ของเขาได้ห้าไม้เท้านะคะ แปดไม้เท้า หนึ่งถ้วย ขออีกหนึ่งใบเนาะ จะเอาหนึ่งใบแต่มันออกมาสองใบอะ เก้าดาบแล้วก็ เก้าไม้เท้า คนคนนี้นะคะทำงานหนักมากๆ ต้องบอกว่าทำงานหนักทำงานเหนื่อยนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนด้วยนะคะ เวลาพักผ่อนน้อยนะ เอ่อแล้วก็ช่วงนี้น่าจะวุ่นวายกับคนเยอะนะคะ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนเยอะ เอ่อหรือว่าทำงานเกี่ยวกับช่องทางการติดต่อสื่อสารใช้คำพูดนะคะ หรือมีงานใหม่ๆเข้ามา หรือตอนนี้เขากำลังคิดอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ ถ้าในเรื่องของความรัก แต่ก็ยังไม่มีเวลาสักที คนคนนี้อาจจะยังไม่มีเวลาที่จะมาสนใจในเรื่องของความรัก แต่เขาอยากมีนะคะ หรือว่าอยากมีเวลานะคะ คุยเออถ้าคุณคบกันอยู่เนี่ย เขาก็อยากมีเวลาคุยกับคุณ หรือมีเวลาแบบ ได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับใครนะคะ สักคนหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเรื่องราวของคุณกับเขาณตอนนี้นะคะ มันเป็นยังไงนะคะ มันเป็นยังไงนะเรื่องราวของคุณกับเขา หนึ่งดาบเออเด็กถือดาบนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะเก้าเหรียญ คิงถ้วย เรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ยมีคนที่เอาแต่ใจมีคนที่งอแงมีคนที่ยังมีความเป็นเด็กนะคะ เอ่อแล้วก็มีการแอบส่องแอบมองหรือซ่อนความรู้สึก ต่อกันอะ เออคุณอาจจะดีลกับคนที่เขาหน้าตาดีมีเสน่ห์มั่นใจในตัวเองหรือเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองมีฐานะการเงินที่ดีก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่เป็นแบบนั้นนะคะ จริงๆเขาก็สนใจคุณนะเหมือนเหมือนมันมีพลังงานของกของความสนใจคุณอยู่เหมือนกันแต่ณตอนนี้เขาเองเนี่ยสนใจแต่ไม่แสดงออกเหมือนเหมือนความสัมพันธ์เนี้ยค่ะมันหันหลังให้กัน แล้วก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะที่อดทนมาโดยตลอดนะคะ คิดมากหวาดระแวงแต่ก็ตัดกันไม่ได้นะคะ แต่ณตอนนี้เหมือนมีพลังงานของการอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือแบบว่าอยากพัฒนาความสัมพันธ์ หรือใครที่ไม่ได้คุยกันนานแล้วนะคะก็มีโอกาสนะที่จะวนกลับมาหรือความสัมพันธ์มันเป็นไปไปกลับกลับไม่มีความชัดเจนสักทีนะคะ โชคชะตาเนี่ยจะนำพานะคะให้คุณกับเขาเนี่ย เอ่อเหมือนกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะบางคนอยู่ไกลกันด้วยบางคนดีลกับคนต่างชาตินะคะ แล้วก็มีเรื่องของการเงินเป็นหลักนะคะเรื่องของครอบครัวหรือเรื่องของความมั่นคงคุณอาจจะดีลกับคนที่เขาต้องการความมั่นคงในชีวิตหรือต้องการเงินเยอะๆก็ได้นะคะพลังงานที่เห็นอาจจะเป็นธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรธาตุไฟมาทุกธาตุเลยนะคะธาตุไฟนะ เอ่อเมษสิงห์ธนูมันเป็นการอ่านไพ่โดยรวมอะค่ะเพราะฉะนั้นมันจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมีพลังงานเยอะหน่อยนะ เอาวันที่เห็นนะคะวันจันทร์วันพุธวันพฤหัสนะคะวันเสาร์ศุกร์วันศุกร์นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่า เขาคนนั้นของคุณเนี่ยคุยกับคนอื่นนอกจากคุณหรือเปล่านะคะ สองดาบนะจ๊ะ ชาริออต โอ้ยสิบถ้วย อย่าเพิ่งตกใจนะเดี๋ยวนุ่นขยายให้ เอ่อเด็กถือไม้เท้าสิบถ้วยเนี่ยคือ คืออะไรคะขอขยายสิบถ้วยค่ะ โอ้ แปดแปดแปดเหรียญ จัตติก อืม นุ่นก็จะขยายเยอะหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้มันชัวร์ที่สุด เพื่อให้เพื่อนๆได้คำตอบที่ชัดเจนที่สุดนะคะ ถามว่าเขาคนนี้คุยกับคนอื่นไหม คือได้ไพ่สองถ้วย Chariot เนี่ย เขาคนนี้เป็นคนที่อยู่ไกล น่าจะมีคนที่เขาอะสนใจอยู่ แล้วก็มีการลังเลตัดสินใจไม่แน่ใจนะคะ แล้วมันขึ้นไพ่สิบถ้วย ก็อาจจะมีคนรัก หรือว่าคนคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคนในอดีตไหม ซึ่งนุ่นก็ถามไพ่ให้นะคะว่าเออสิบถ้วยเนี่ยคืออะไร ซึ่งไพ่ที่ได้นะคะก็จะเป็นแปดเหรียญ สิบถ้วยก็หมายถึงการที่เขานะคะ ทุ่มเทเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ ทุ่มเทเกี่ยวกับเรื่องอนาคต เพื่อที่จะเออให้เขาเนี่ยเกิด เกิดความแบบ สมบูรณ์แบบในอนาคตนะคะ เพื่อที่วันหนึ่งเขามีครอบครัวเขาแต่งงานเนี่ย เขาจะได้มีพร้อมทุกอย่าง เพราะว่าไพ่เนี่ยมันเป็นหนึ่ง หนึ่งไม้เท้าก็หมายถึงว่าเขากำลังเริ่มมองที่จะมีอนาคต เรื่องของความรัก เรื่องที่จะมีชีวิตคู่นะคะ แต่ณตอนนี้เขาเองเนี่ยยังไม่ได้เล็งๆใครไว้ หรือว่ายังไม่ได้มีใครที่แบบ แต่งงานอะคือเขายังไม่ได้แต่งงาน เออแล้วก็ยังไม่ได้มีแฟนเป็นตัวเป็นตนนะคะ เพราะไพ่มันขึ้น The Fool เด็กถือดาบแล้วก็สี่ สี่ดาบนะคะ ก็แสดงว่าตัดเรื่องที่เขาเนี่ยมีแฟนหรือมีครอบครัวหรือว่าแต่งงานออกไป เดี๋ยวนุ่นจะไปขยายว่า แล้วสรุปแล้วนะคะ เขาคุยกับคนอื่นนอกจากคุณไหมนะ สองเหรียญ อัศวินดาบ สี่ เหรียญ เก้าถ้วยนะคะ แล้วก็สองถ้วย เหมือนจะมีคนเก่าๆวนเวียนอยู่ในชีวิตของเขานะคะ แต่เขาเองก็ไม่ได้เปิดใจให้คนเก่าๆสักเท่าไหร่ ตัวเขาเองเนี่ยมีคนเข้าหาเยอะค่ะ แต่เขาอาจจะมีคนในใจนะคะ มีคนในใจของเขาอยู่แล้วนะ มีคนที่เขารัก มีคนที่เขาชอบอยู่แล้วนะคะ ขอขยายซิว่าใช่คุณไหม เดวิล สามไม้เท้า แปดดาบ Temperance หกดาบ แล้วก็ Hierophant นะคะ อันนู้นขออีก โอ้ โอเค นุ่นได้คำตอบแล้วนะคะ นุ่นก็พยายามที่จะถามเพื่อให้มันชัดเจนเนาะถามว่าคนที่เขาอยู่ในใจเขาเนี่ยใช่คุณไหมเขาว่าหลงไหลคนคนนี้มากๆนะคะหลงไหลนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ทำอะไรก็แบบทำให้เขาคิดถึงได้ตลอดเวลานะคะเขาเหมือนถูกต้องมนนะคะเป็นคนคลั่งรักนะคะและเขาคนนั้นกับคนที่อยู่ในใจเนี่ยของเขาเนี่ยอยู่ไกลกันด้วยแล้วเคยมีปัญหาเคยมีปัญหากันแล้วยังไม่ได้เคลียร์กันแล้วณตอนนี้นะคะเขากำลังรอการเปลี่ยนแปลงรอการกลับมาคุยกันนะคะอย่างใจเย็นนะคะและการกลับมาคุยครั้งนี้จะเป็นการกลับมาคุยที่มั่นคงแล้วก็จบปัญหาจบความสัมพันธ์เอ่อจบปัญหาต่างๆแล้วก็จบความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมาเป็นชัดเจนนะคะบางคนอาจจะได้เป็นแฟนจริงจังบางคนอาจจะได้แต่งงานเลยนะคะซึ่งนุ่นก็ถามอีกว่าแล้วคนคนนั้นใช่คุณไหมอ่าแล้วนุ่นก็อธิษฐานว่าถ้าใช่นะคะให้เป็นไพ่เอ่อลักษณะของเป็นตัวแทนของคุณออกมานะคะ ซึ่งก็เป็นเอ่อ Empress นะคะก็ก็เป็นการยืนยันนะคะเพราะว่านุ่นอธิษฐานไว้ในใจนะว่าถ้าใช่เนี่ยก็ขอให้เป็นไพ่ใบผู้หญิงหรือเป็น Empress นะคะซึ่งก็เป็น Empress จริงๆก็การันตีนะคะว่าเป็นคุณนะคะคนที่อยู่ในใจของเขาแต่ถามว่าเขาคนนั้นนะคะคุยกับคนอื่นนอกจากคุณไหม ไม่ได้คุยแต่มีคนเข้ามาคุยกับเขางงไหมคือมีคนเข้ามาให้ความสนใจเขาเขาเป็นคนมีเสน่ห์มีคนแบบชอบเขาเยอะนะคะก็เป็นธรรมดาที่จะมีคนเข้ามาพยายามคุยกับเขาแต่เขาเองก็คุยแต่ไม่ได้คุยในรูปแบบของคนรักนะคะแล้วก็มีคนเก่าๆวนกลับมาในชีวิตเขาด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวนุ่นไปดูซิว่าไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับคุณ อืม Playful Mate Re Re Reassure Ex นะคะโอ้ Calling your soulmate และ Retreat เห็นไหมเขาเป็นคนคลั่งรักจริงๆค่ะเพื่อนๆก็เดี๋ยวจะมีการนะคะพูดคุยกันหรือมีการแสดงออกถึงความรักความสัมพันธ์หรือความรักครั้งนี้มันจะดูสนุกสนานขึ้นหรือดูมีความสดใสมากขึ้นให้ล้างพลังงานที่เครียดก่อนหน้านี้ที่คุณทุกข์ที่คุณเศร้าใจออกไปนะคะแล้วอธิษฐานบางคนมีการอธิษฐานกันมาหรือเป็นคนที่คุณอธิษฐานนี่แหละก็อาจจะไปเคยลองขอขอพรความรักซึ่งไพ่ก็บอกว่าคนนี้แหละคือคนคนนั้นหรือเขาเองก็อาจจะไปร้องขอนะคะอธิษฐานขอพรมาเหมือนกันก็บอกว่าให้เรียกสิให้เรียกเนื้อคู่ของคุณมานะคะแล้วเมื่อมาเนี่ยโลกของคุณกับเขาเนี่ยมันจะเหมือนอยู่กันแค่สองคนดื่มด่ำไปในโลกของคนสองคนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อความนะคะที่เขาอยากจะบอกกับคุณ ซึ่งนุ่นก็ไม่ได้เปิดข้อความมา อ่าหลายวันแล้วเนาะเปิดสักหน่อยดีกว่านะคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ ก็จะเป็นข้อความที่นุ่นทำเองนะคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณ มันเด้งออกมานะคะ เหนื่อย เหนื่อยอะไรจ๊ะ เขาเหนื่อยอะไรจ๊ะ ไปทำอะไรให้เขาเหนื่อยหรือเปล่า อยากเรียนรู้กันไปก่อน คุณทำให้ฉันยิ้ม อืม ฉันอยากให้เราเป็นแฟนกันเห็นไหมว่าการกลับมาครั้งนี้เขาจะติดคุณมาก เขาจะคลั่งรักคุณมาก เขาบอกว่าเขาเหนื่อย แต่พอเจอคุณเนี่ย คุณทำให้เขายิ้ม ทำให้ความเหนื่อยของเขาหายไป เขาอยากเรียนรู้คุณไปเรื่อยๆ และเมื่อเรียนรู้กันมากพอเขาก็อยากจะเป็นแฟนกับคุณนะคะ นี่คือข้อความในใจที่เขาอยากจะบอกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าอีกนานไหมกว่าความรักครั้งนี้ของคุณจะสมหวังนะ ลูกขอจะทายลูกเต๋าแล้วกันนะ เจ็ดสัป เอ่อ เจ็ดวัน เจ็ดสัปดาห์ แล้วก็เจ็ดเดือนนะคะ หรืออาจจะเป็นสี่เดือนนะคะ แต่ไม่เกินสี่ปีอ่ะ นุ่นขอ ดูหน่อยว่าอะไรมันจะเป็นสัญญาณเตือนว่า ความรักครั้งนี้อ้ายอุ๊ยอันนี้มันเด้งออกมาค่ะเพื่อนๆ อาจจะเป็นสามสัปดาห์ <laughs> สามเดือนนะคะ สามปีได้ด้วยนะ มันเด้งออกมาค่ะอ่ะเดี๋ยวนุ่นดูซิว่าอะไรมันจะเป็นสัญญาณว่าคุณใกล้จะสมหวังในความรักครั้งนี้แล้ว โอเค คุณได้ไอศครีมนะคะ ลูกหวาสีเอ่อฟ้าสี เหลืองนะคะ ข้อความสีชมพูแล้วก็หัวใจสีเหลืองนะคะ หรือก็แล้วก็มานั่งนะคะ อะไรที่เป็นสัญญาณนะคะ ก็ วันไหนเนี่ยที่คุณออกไปข้างนอกนะคะ แล้วคุณเจอไอศครีมที่เป็นสองชั้นอะเป็นโคน แล้วมีคนแบบปกติกินโคนเราจะกินไอติมลูกเดียวใช่ไหม ลูกลูกไอศครีมอะเป็นลูกกลมๆ แต่ถ้าวันไหนคุณเจอนะคะ ไอศครีมที่มันเป็นสองลูกซ้อนกัน ก็มีโอกาส หรือคนเดินถือลูกอมอมยิ้ม หรือกินอมยิ้มอะสองอันนะคะ หรือคุณเจอนะคะ ตลับยาหลอดยาหรือแคปซูลยานะคะ สีชมพูก็ได้นะ หรือเดินไปตรงไหนก็เห็นหัวใจสีเหลืองนะคะ อ่ะ หรืออยู่ๆเดินไปก็เจอม้านั่งยาวๆนะคะ ม้านั่งยาวๆเหมือนม้านั่งสวนสาธารณะนะคะ อ่ะ เจอนะคะ ซึ่งม้านั่งตรงนั้นน่ะ ก็อาจจะมีอาสัญลักษณ์นะคะ เป็นเลขสาม เลขเจ็ด หรือว่าเลขสี่ก็ได้นะคะ หรือเป็นรูปอมยิ้ม รูปกล่องข้อความ รูปหัวใจ รูปไอศครีมก็ได้ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่คือสัญญาณที่บอกว่าคุณอาจจะใกล้สมหวังในความรักครั้งนี้แล้วนะคะ ก็ ขอให้คุณนะคะสมหวังในความรักขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะใครยังไม่ได้กดกระดิ่งนะคะอย่าลืมกดด้วยนะแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะถ้าเอ่อถ้าคนกดติดตามนะคะ ครบ หนึ่งหมื่น แล้วเนี่ยเดี๋ยวนุ่นจะมีการอ่านไพ่นะคะดูดวงฟรีให้กับเพื่อนๆนะคะอาจจะเป็นการให้มาเม้นนะคะหรือเป็นการสุ่มเดี๋ยวนุ่นจะมาบอกกติกาอีกทีนึงนะคะก็ขอบคุณนะคะที่กดเอ่อที่ติดตามกันมาถึงขนาดนี้นะคะเอ่อเพื่อนๆทุกคนก็เป็นกำลังใจให้นุ่นนะคะนุ่นก็ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ฝากสินค้านะคะใครที่ต้องการนะคะสั่งซื้อครีมนะคะกูตาวิครีมครีมกันแดดนะคะซึ่งช่วยในการฟื้นฟูผิวคุณด้วยนะคะแล้วนุ่นก็ใช้เองจริงๆนะคะราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะวันนี้นุ่นไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย